ปั๊มเลยได้เดี๋ยวมันก็พุ่งเองอะแต่มันก็พลาด
หมัดมันก็ดูหมัดมันก็ดูจะพุ่งอยู่นะเฮียกูเสียไปเนี่ย
มันไม่พุ่งหรอกปั๊มเลย มันพลาดแน่นอนอะแต่บอกละ บอกแล้วยังไงมันก็พลาดไอ้เนี่ย
กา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 ก
บอกนี่ไม่ไหวกูบอกนี่ไม่ไหวกู
โปยเหี้ยโปยสัตว์
กากากโป้ง
เหี้ยโป
มันจะล็อกกูทุกคน
มีแต่เรื่องไร้สาระเอาแต่พร่ำเป็นอะไรนักหนาวะเรื่องโมก็มีแต่พวกโง่ที่ขาดดับนับหนึ่งสองสาม fuck you ให้กับพวก no step สำหรับกูมึงไม่อยู่ในโปรเจกต์มึงไม่ใช่เพชรเป็นได้แค่โลเล็ตไอ้แม่เย็ดเก็บแรปมึงเอาไปโชว์เด็ก โอเคเดินกันคนละเลนคนละเกมคนละเทมไม่ใช่กรรมไม่ใช่เวรมึงก็แค่นักเลงที่โมเมเป็นแค่เศษเป็นแค่เดนในมือ
สองหมัดสองหมัดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
แม่งโคตรน่าเบื่อมีแต่เพลงเอื้อนแรปโคตรเฉื่อยแม่งมีเกลื่อนเดี๋ยวก็เปื่อยได้แค่เกือบได้แค่เหลือบรู้แค่เปลือกอย่าคิดเข้ามาเสือกอยากจะเชือดอยากจะเดือดอยากมีเรื่องแต่ว่าหน้ายังเจือดและกูไหลเรื่อยๆแต่ว่ามึงยังเอื่อยเละ
คุยเรื่องไม่รู้เรื่องนะ
ต้องท้าย
ไอ้จอมันนี่เลือดไอ้มันหาย
ลั่นแบบนั้นไอ้เหี้ยไม่อยากลั่นดังแบบนั้นอะไรเนี่ยไม่อยากดังถึงมึงแรปแต่มึงหอนไอ้เหี้ยไม่อยากฟังเสียงแค่จูนทำกูรำคาญหูเดินกันไปตามฝูงถ้าไม่เพลงรักมึงก็แค่อวดหรูมีคนฟังฮิปฮอปจริงๆเท่ากับศูนย์มีแค่ฮุกไม่รู้จักเอาประคัดมึงไม่ใช่ไม่บรรทัดไม่ต้องวัดคิดว่าอิจฉาไอ้หาน่าตลกชะมัดเพลงพวกมึงไม่ขยะทั้งนั้นเสียงจูนจูนทำกูปิดลำโพงเพลงส้นตีนกูไม่คิดจะลงไอ้ฮิปฮอปลำวงแค่กูบ่นเล่นๆบางคนไม่ยังโง่มาโดนอ้อเบื่อ
ทำได้ไงไปเลยเหี้ยโคตรโง่เลย
เสียงปอมปอมแม่งโคตรน่าเบื่อ
ไป
เบื่อ
ไปครับ
น่ารำคาญ
มันโคตรกากเลย
เบื่อ
มันไอ้เหี้ย
เบื่อ
บอกแล้วมันโคตรกาก
ไม่เคยจบแม่งโคตรน่าเบื่อ
เหี้ยมันต่อย
ไม่ฟังไม่สำคัญแต่ว่ารักไทยดังๆแม่งโคตรน่าเบื่อ เบื่อ เบื่อเสียงปอมปอมแม่งโคตรน่าเบื่อ
ไป
เบื่อ เบื่อน่ารำคาญและไม่โคตรน่าเบื่อ
เป็นไหมเนี่ย
เบื่อ